ท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง ปื้มดีโซนทีวี และอีกคนหนึ่งคือแขกรับเชิญ
ใครครับ ใครครับอยู่กับใครครับ FACON TV
ฟาคอนทีวีนะคร
ไอั
บ เย
อยู่ในเกม้ อะไรครับอยู่ในเกมอะไรครับ
อยู่ในเกมมินิเกมเมอร์เดอร์
<laughs> บอก map แล้วบอก map บอก map เอ้ยบอกเซิร์ฟบอกเซิร์ฟ
ผมจะไม่โปรโมทนะครับ เขาไม่ได้
ผมจะไม่บอกครับเพราะเขาไม่ได้จ่ายนะฮะเขาไม่ได้จ่าย
ถูกต้องครับ คุณครับ murder อันล่างครับที่มี5คนครับ
ไหนฮะอ๋อเห็นแล้วครับเรียบร้อย
โอเคนะครับ frame rate ผมขึ้นขึ้นลงลงฮะ
frame rate ผมไม่ตกเลยครับ ไม่ drop เลย
ก็คุณไม่ได้อัดดิครับ
ครับ
ถูกไหมครับ คอมผมเป็นคอมที่ไม่ค่อยแรงนะครับ สเปคไม่ค่อยดี
งานอยู่
ตื้อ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  อย่าลืมไปกด sub ช่องมูเก้นเกมมิ่งด้วยนะครับ
แล้วเกี่ยวอะไรด้วยครับบูเก้เกมมิ่งเกี่ยวอะไรด้วยครับเขาไม่ได้มาเล่นกับเรา
ไม่แต่ก็ถือว่าเขาเป็น
อ้าว ปื
ผู้ sub เยอะสำหรับเพื่อนเรานะครับ
้ม อยู่ไหนปื้
ไอเป็นบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเพนก่อน
ม ปื้ม
หาเขาไม่เจอหรอก
อยู่ไหนปื้ม I am not murder
กูก็โดนมูเดอร์ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดเดียวนะครับ
แล้วเราคำดาบนิดเดียวครับ
นะฮะ ผมฝากทำคลิปคุณให้เลยนะครับ 9
อะไร อะไร
XX SWAT คุงเป็น
จริงดิ
จริงเขาตายแล้ว
ใครนะสวอป
เอา 9ทำไมมันมี skin น่ะ
กินอะไร
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหา murder ก่อน
ไม่ได้ใครแล้วปึ๊บ
สตีฟอยู่บนหัวทองครับ สตีฟอยู่บนหัว เดี๋ยวอเล็กครับอเล็กอยู่ห้องทำงานครับ
จังหวะนี้ครับผมจุครับอ้าว
วิ่งครับ วิ่งครับทุกคนวิ่ง มันคืออเล็กขึ้นมา
ปึ๊บ
บอกผมบอกให้คุณวิ่งครับ
ไปครับทับล็อบบี้ออกครับจังหวะนี้ฮะ
ครับออกทำไมครับมันมีที่ให้เราออกอยู่ครับ
ออกไงฮะ
กดรูปเตียงครับ คุณคนนี้ที่เคยมีเขามาเล่นกับเรารอบหนึ่งนะฮะเขาหลอกว่าเขาไม่ได้เป็น murder นะฮะ
ผมขอโทษ ผมจะมาแถลงการด้วยว่า
วิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ
ใช่ เข้า murder สี่อะ murder สี่
กูเข้ามาแล้ว
อึ๊บ ผมจะมาแถลงการเรื่องผมไม่ได้ลงคลิปมานานเป็นปีแล้ว ไม่ถึงปีหรอกมั้ง ไม่ลงคลิปขี้เกียจก็เพราะเราเรียนหนังสือหนักเกินไป
แคปถูกต้องฮะ
ไม่ใช่ละ ขี้เกียจแล้ว
เรียนแต่วิทยาศาสตร์ครับ
ผมขี้เกียจครับผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปมานานนานมากนานนาน
เสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษครับ นะฮะ ใครอยากถาม Q&A ถามมานะฮะ
ถามมาก็ตอบไปครับจังหวะเนี้ย ไม่
ถามมาแล้วตอบครับ นะฮะ
ไม่ตกไม่ตก
เมื่อเดี๋ยวทุกคนครับคนที่ดูคลิปนี้แล้วไปหาเพื่อนมากดซับครับ นะฮะอู้ดีจังเลยครับผมเป็น detective ครับ
I am murder
สวยครับผมเป็น detective ครับ ผมเป็น detective ครับ
ผมเป็น innocent ครับผมเป็น innocent innocent เฮ้ยผมจำได้ นะเอ้ยแบบนี้ ทีมการีมุฟิงไทยเขาเคยเล่นมันจำได้ว่ามันมี รถไฟด้วย
ใช่ใช่ใช่
เพราะเขาไม่ได้ถ่าย
ตอนนี้มีคนตายไปแล้วหนึ่งคนครับ
เฮ้ยแล้วรถไฟเอารถไฟเอา
ใครเป็นผมไม่รู้ครับ ใครเป็นผมไม่รู้ครับ
อ้าวรถไฟไม่ติด
คุณต้องไปเก็บทองก่อนครับ
ใครฆ่าฮะ ไอ้ ปื้ม ไอ้มันจะเกิด ปื้ม
อะไรครับ
ดูครับ ความดีของปื้มฟิโซทีวีนะ
ครับถูกต้องครับ
ดูครับดูเขาทำกับเพื่อนอย่างนี้
อู้ผมเป็น detective ผมเป็น detective คนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วครับ เขากลัวผมมาฆ่าเขาเหรอ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เต็มเลยนี่นี่นี่
ครับผมเห็นครับผมกำลังไล่อเล็กอยู่ครับ
อยู่ตรง เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ผมไล่อเล็กซานเดอร์อยู่ครับ ผมไล่อเล็กซานเดอร์อยู่ครับ ไม่ได้แดกกูหรอกครับ
เฮ้ยทุกคน ปื้มเป็น
ฮึบฮึบ
ปื้มเสียสติโอ้ยปื้มธนู drop แล้วนะ
เล็ก ช่างครับ
เฮ้ยเก็บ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 โบ drop โบ drop นี่เก็บเก็บเก็บ ไอ้ ปื้ม
อะไรครับ
วันก่อนครับ
ครับ ผมเจอคนถือธงโปเกมอน บีบมะนาวข้างงูเลยครับ
วันก่อนครับ
เขามาอุ่นขาหมูให้ใครกิน
ผมไปที่เซ็นทรัลน่ะ ผมเจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอ่ะ ผมถามพี่พนักงานเขาว่ามันพันธุ์อะไร รู้ไหมพี่ก็ตอบว่าอะไร
เป็นคือ
เก้าครับอีกคนหนึ่งอยู่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วอยู่ตรงรถไฟรถไฟ ไปแล้ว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 
รถไฟไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขียนเพื่อน
รถไฟใส่ลุงเปล่าครับ
ไม่ฮะรถไฟธรรมดา
อ๋อโอเค
รถไฟที่มันวิ่งอ้อมเมืองฮะ
โอเคฮะผมนั่งไม่ได้ฮะ
ใช่ครับ ใช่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 
ทางนี้ใช่ไหมครับ อ่ะฮะคลิปนี้มีนกต่อก็โทษเขานะครับ อย่ามาโทษผมนะฮะ
ใครคือนกต่อ
ไปฟังที่ผมไม่อยากสนับสนุนช่องเขาฮะ
สนุนสนับครับสนุนสนับ อุ้ยใคร
สนับสนุน
สวัสดีหัวฟ้า
เขาอยู่ไหนครับ
เขาจุกแบบคุณเลยครับปื้ม เขาจุกทำไมฮะดูยุกบนต้นไม้อย่างเนียนเลย ทับ game mode กัน
บอก
GAME ทับ game mode 0อ้าวทับ game mode ไม่ได้ปื้มปื้ม
ถูกต้องครับ
บ้าเฮ้ย
เขาอยู่ไหนครับ
ไม่บอกคุณหรอก
ผมได้เข็มทิศแล้วครับ
ไปเร็ว ได้เข็มทิศแล้วทำไม อะได้เข็มทิศ
มันจะเห็นครับ
ผมรู้แล้วเขาอยู่ไหน
ผมกำลังหาเขาครับ
ปื้มปื้มเดี๋ยวเขาบอกเองปื้มปื้มมานี่ตรงนี้ตรงนี้เดินเดินเข้ามาปื้มเดินกลับหลังหันกลับหันหลัง
ไม่
โอ้ยกูไม่เล่นแล้วกูออกก็ได้
เดินเดินตรงมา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 เลี้ยวเข้าซอยร้านอ่ะ มันจะอยู่ร้านม่วงๆอ่ะมันซ่อนอยู่ในป้าย
อ๋อ
ร้านม่วงๆ
เนี่ยเหรอ
ไม่เดินไม่ เดินหันหลังหันหลังแล้วตรงมาหันหลังแล้วตรงมา
จะเปิดทำไมพี่ไม่ต้องเปิด
ปื้มหันหลังแล้วตรงมา ไม่หันหลังหันหลัง เขาพูดจริงหันหลัง เดินตรงมา ตรงมาตรงมาตรงมา ปื้มไปไหนอ่ะ
เลยเหรอ
น่ะเข้าซอยร้านสีม่วงๆอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว วันนี้เวลาหมดก่อนอ่ะ what the
ไม่เชื่อเขาเองอ่ะไง ไง
อย่างน้อย murder ก็ได้ kill ครับ
มาเข้าไหนดี
คุณดีใจไหมฮะที่ผมเป็น murder ครับ
ดีใจครับ
คุณไม่น่าบอกผมเลยครับว่าคุณอยู่รางรถไฟครับ hostage ครับ hostage hostage
ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืม
กด sub แนวด้วยนะครับ
ชื่อปื้ม กระทืบเพิ่มซะ และอย่าซับเนี่ยเขาเลย
ก้าวเข้ามายังนี่
เขามันเด็ก
hostage นี่
อยู่ไหน
hostage ไปสุดท้ายของชั้นบน
เขาแล้ว
เข้ามายัง
เขาแล้วเขาแล้ว5 4 3 2
ใครอยากเป็น murder อีกครับใครอยากเป็น murder
innocent มา
innocent เหมือนกันครับ
ไม่เชื่อหรอก
แต่ผมรู้สึกผมไม่ปลอดภัยเมื่อผมอยู่กับคุณนะครับ
ไอ้คนที่โกหก มันขึ้นด้วยตัว I ข้างหน้า
ใช่เหรอครับ
I am murder
คุณบอกผมอยู่คุณถามผมแบบนี้รอบที่แล้วครับอเล็กแม่ง กวนตีนอเล็กเป็นอเล็กเป็น
อเล็กเป็นอีกแล้วเหรอ อ้าวอเล็กฆ่าคนอีกแล้วเหรอ
ไม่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 มันตามกูมา
อ้าว
สตีฟเป็น สตีฟเป็น
สตีฟจ็อบ สตีฟจ็อบผู้สร้าง Steam
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย อู้มันฆ่าเป็นนะนี่ มันฆ่าเป็นนะเว้ย ตายหาหมด
โอ้
เสื้อแดงไป
กดมาหา
ตายกินหมดครับ คุณแก้วครับคุณมี skin ของตัวเองนะครับ ก็อยู่มานั้นแหละดีแล้วอยู่มานั้นขึ้นไปอีกกระโดดขึ้นไป
ได้ไงอ่ะ ขึ้นไปไม่ได้แล้วอ่ะมันติดฝาผนังอ่ะ
ก้าวก้าวอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ตกโทษโทษโทษ
ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่กด shift ไว้ขึ้นไปปุ๊บแล้วกด shift แล้วมันจะค้าง เอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวเขาดูให้มันมายัง
เมื่อกี้เขาเห็นมันเดินผ่านหน้าเขาไปเว้ย
มันอยู่ห้องเดิมมันอยู่ห้องที่ฆ่าศพ มันไล่คนหนึ่งอยู่ไปแล้วอีกหนึ่ง
เห็นละ มันไล่เขายังวะ
ไม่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 
แล้วก็เห็นใครเข้ามาวะ
มันยังไม่เข้ามามันเจออเล็กครับ เรียบร้อย
ใครชนะ ไง
อีกสักเกมไหมครับ
โอ้ย เดี๋ยว ไปคิด PVP วะล่ะ
ไม่ไม่ไม่ อาลีนาอาลีนาอาลีนา
มา อารีนาอารีนาโอเค เข้ามาครับ
แบบของไฮพิกเซลอีกแล้วฮะ นี่ 3 ทุ่มแล้วนะฮะ
แบบนี้จุ๊ก แบบนี้พี่จุ๊กเก่งครับ4 3
2 1ครับนี่5
1
ทุ่มแล้วนะฮะ
I am murder ฮะ5 ทุ่มแล้วเหรอยัง นี่3 ทุ่มกว่า
เนี่ยพวกเราเป็นคนอัดดึกนะฮะอัดดึกอัดดึก
แอบกลับดึกครับกลับดึก
ผมเป็นคนดีฮะ หลับในยามดึกครับ
ผมก็เป็นคนดีครับหลับในยามดึก อู้ตรงนี้ที่จุก แหละ โอ้โอ้ค้างค้างอเล็กเป็นอเล็กเป็น
ใช่เหรอ อู้
ใช่
น่ากลัวจังน่ากลัวจัง
ตาย ปื้มเขาตายด้วยเราอ่ะ
จิก อ้าว เขาอยู่คนละเซิร์ฟกับเพิ่น
เขาอยู่เซิร์ฟเดียวกันเนี่ยเขาตามมันอยู่นี่หัวฟ้านี่ เนี่ย เดินจุกอยู่นี่เดินจุกอยู่นี่ อ่ะตกวันเอ้ยมีคนตกวันในต่อหน้าเพิ่นด้วยน่ะเดินทำไมเดินทำไม น่ะขึ้นไปทำไมอ่ะไปฆ่าคนใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
เปล่าไม่ได้เป็นอเล็กเป็น
อเล็กเป็นน่ากลัวจังเลยนะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลย ใครแม่งจุก
นั่นไง
ใครแม่งจุกกูปาดาบแม่ง
ปาไม่ได้ปาได้
ไปแล้วหนึ่งครับอเล็กเป็นนะ อู้ทำไมอเล็กโหดอย่างนี้อ่ะ
ปลื้มเทโซทีวีเป็นเนี่ยเขาพิมพ์ให้ทับ ปลื้ม
อู้ทำไมคนนี้เขาแย่มากเลยอะอเล็กอะอเล็กแย่มากอเล็กแย่มากอเล็กแย่มาก ไอเล็กแย่มาก
ทำไมชื่อมันยาวเลยปรับเปลี่ยนชื่อสั้นหน่อยนะ
ไม่ คิดเปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้ว มันเกิน60 วันละ
ไม่ใช่คอมนะมึงกูพังตั้งนานแล้ว
ทำไมทุกคนรู้ว่าผมเป็นครับ
เขาเลยแหละพิมพ์ไป
ไหนอะ
เขาเล่นตามภาษาผู้หญิง
Murder จะตายยากหน่อย
นี่เรียบร้อยปื้มเป็นใครจะอ่านนะฮะใครมาอ่านออกว่าเขาตายเพราะลาวานี่ตายได้โง่มาก
เฮ้ยพวกมันอยู่ไหนกันวะเฮ้ยเจอแล้ว
นั่นนี่ ไปเพื่อนไป นี่ เหลืออีกประมาณ1 2 3 4 4 คน5 คน5 คน
5 คนเนาะอเล็กแม่งจุกเป็นว่ะอเล็กแม่งจุกเป็นว่ะอเล็กแม่งจุกเป็นว่ะ
คนหนึ่ง จุกเป็นเหรอจุกเป็นเหรอ เดี๋ยวเขาหาให้
บนพีระมิดมีไหม
อยู่ในพีระมิดหนึ่งตัวพีระมิดหนึ่งตัว เอาไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้วนั่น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  นี่หันหลังมา เอาไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
เต็มเลยนี่สองตัวนี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงเนี่ยเดินออกมาเลยนี่นี่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เรียบร้อยนี่ สตีฟจ็อบส์ลงนี่ หนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอ่ะ อู้
ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
คิดว่าคุณจะยิงผมได้เหรอครับ สติปจุกผมเทพมากเลยนะครับ ฮึบฮึบ
เหลือสองตัว
ทำไมดาบแม่งปาไม่โดนวะ กูปามั่วเลยเหี้ย
เอาอย่าปามั่วเล่นได้ไหม เวลากาก อยากเป็น murder มั่งไง
Murder Murder นะครับอีกสักเกมไหมครับ
เออมา ดิ
อันไหนครับ
อันนี้แล้วกัน police นี่ police
Police police อยู่ไหนฮะ ผมเห็นแล้วฮะ
อันข้างล่างตรงกลาง
เห็นแล้วฮะ กำลังเข้าฮะ
ผมจุกอยู่ข้างล่าง
นี่ผมคุณรู้หรือเปล่านี่กี่นาทีแล้วครับ
กี่นาทีแล้ว
15ฮะ
มาเอาลง YouTube ได้ไหมนี่
เอาได้ครับลงได้ครับ
แน่ใจนะลงได้ไหม
แน่ใจฮะ แต่ผมคงจะไม่ลงวันนี้ฮะ
ถ้าเกิดไม่แน่ใจ
เดี๋ยวผมส่งคลิปให้คุณนะฮะ แล้วคุณก็ส่งมาให้ผมทางไลน์นะครับ
ทำไมไม่ลงเลยฮะ
ผมขี้เกียจครับ เดี๋ยวผมจะปิดคอมแล้วขึ้นนอนแล้วฮะ
ไม่นอนเร็วจังเลยครับ
อ๋อ พรุ่งนี้เรียนพิเศษเหมือนคุณนะครับ
กี่โมงครับ
ผมรู้คุณจะกินสามชัยครับ
8 โมงครึ่ง คุณรู้ได้ไงครับคุณไปเรียนโปรตอนมาเหรอ
ถูกต้องครับ ก็ครับ ผมอยู่ชั้นล่างแล้วฮะ ผมตกลงมา
ผมก็ตกลงมาเช่นกันครับ ครับครับ
ก้าวเขาขออยู่ในห้องน้ำนะ
เพราะเขาอยู่ในห้องน้ำข้างๆมือ
สวัสดีก้าว
อืม
เขาจะไปซ่อนอยู่ในลิฟต์เด้อ
ได้เลย ตายซะ
bye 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 ปิดประตูอันหน้าแม่ง
เขาไม่ใช่ murder อ่ะเขาพูดจริงดูให้ดูเลยอ่ะ ไม่ใช่ murder ไม่ใช่ก็ fake เลย
หันงันไง นั่นไง โอ้โหอเล็กครับ ไปละเด้อ
อเล็กเป็นอีกแล้ว
คุณนี่แหละเป็น
ใครเป็นอ่ะ
คุณนั่นแหละครับ
ผมเปล่าเป็นนะ
ตอนนี้ผมอยู่ในลิฟต์ครับ
รีบอีกแล้วเหรอ
ครับ
อ่ะเจอทอง อุ้ยเมื่อกี้ผมเจอเข็มทิศน่ะ เข็มทิศเราทำอะไรได้
ผมอยู่ในห้องน้ำครับ
ด่านนี้จุกได้นะ
จุกได้ครับ
ตรงไหนอ่ะ
มั้งนะ ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนคุณนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในคุกครับ
Murder แต่ก่อนคุณรู้ไหมครับมันเป็นยังไงฮะ
เป็นยังไงฮะ
Detective เขาจะมีอยู่5คนครับ
ไม่เชื่อครับ
จริงครับ Detective จะมี5คนครับ Murder มีหลายคนครับ
ไม่เชื่อครับ
แล้วมันจะมีเครื่องตรวจสอบคนครับ ว่าใครเป็น murder แล้วเขาจะฆ่าทันทีนะ ฮะ
ทองทองทองเก็บทองกี่อันนะ
10 อันครับถึงจะได้ธนูฮะ ผมอยู่ในคุกครับ
คุณเห็นอีก2 อันไหม
เห็นครับ
ต้องการสองอัน
แล้วผมก็เก็บไปหมดแล้วฮะ
บ้าอเล็กเป็น murder อเล็กเป็น murder
กูจุกก่อนเลยยังกูจุกเลย เต็มหน้าเขาเลยอเล็กทุกคนเลย เขาเห็นแล้ว เขาเห็นแล้ว
ใครอะ
ก้าวกินอะไรอ่ะ
ฮะ
ก้าวกินอะไรเมื่อกี้อย่า
ไม่ได้กินเก็บทอง
วิ่งเล่นวิ่งเล่น
มีหรือเปล่า
เขาจะเดินไปเรื่อยๆจนเวลาหมด อู้ murder ตายสองที่เดียวกันด้วย
แม่มึงตาย ปื้มแมงมุมใช่ไหม
ใช่
เห็นเต็มเต็มเลยกู
ตัวบักเอก
ไปเรียก
99พวกเราไปซ่อนชั้นบนดีกว่า
อุ้ยปื้มอย่าเก็บ
มัน drop ให้กันไม่ได้
ตบให้เขาได้ไหมสักอันเดียว
ไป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 เก้าอย่าอยู่ใกล้อเล็ก
หนึ่งตบไอ้หนึ่งศพหนึ่งตบอะไร อันนี้จุกไม่ได้ครับ โอเค10แล้ว
ก้าวเต็มตัวยิงเลย
โบลดอก ยิงใครอ่ะ
ยิง murder ไง ยิงมั่วพลก็ตาย ตายได้ยังไงวะเก้า เย
ดูบอร์เด้อร์
ชนะ
ดูบอร์เดอร์ทำร้ายทีหลัง
ชนะครับ ปิดคลิปเลยไหมฮะ
เล่นอันอื่นไหมครับเอาพี่ออกนะ
อะไรฮะ
เล่นอันอื่นไหม
ก็ได้ฮะ ไม่เป็นไรฮะ เขาไม่ได้จ่ายแต่เขาก็เห็นชื่อช่อง ชื่อห้องแล้วล่ะครับ
เจ๊กูดีจังวะ
นะฮะ มีเซิร์ฟอื่นที่เล่นอยู่นะครับ แต่พอดีเขาอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะ
อยู่ล็อบบี้ไหนปื้ม
ล็อบบี้1ครับ เล่น Survival ไหมครับ
ไม่ครับ
Build Battle แล้วกันครับ
ตกลงเอาอะไรกันแน่
Build Battle ครับ
ของ Table Craft ใช่ไหม
ออกครับ ออกครับ ไม่มีคนเล่นนะ
อ้าวเฮ้ยทำอะไรอยู่นิ่งๆเนี่ย
ออกครับ ผมออกก่อนนะครับ
เออเชิญออกเลยเดี๋ยวออกตาม เรียบร้อยออกแล้ว เข้าอะไรดี
ทีมทีรันไหม
เออมา เขาถนัดนะ
คิด PVP เขาแพ้ผมหมดเลยนะครับ ทุกรอบเลย
ไม่ผมชนะทุกรอบ
เหรอครับ โคตรจริงเลยครับ
ชนะทุกรอบอ่ะ คุณไม่เชื่อผมอ่ะคุณมั่ว
ลอง อ่ะ ไปคิด PVP กันเลยครับ
โอ้แน่ใจนะ
ครับ คุณแพ้อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ
เอานะ ครับไม่ต้องเตือนหรอกครับยังไงผมก็ชนะอ่ะ นะครับ
อยู่ไหนครับ
คิวปะ อีท
มาครับ ก้าวครับ
นี่
มาฮะ นี่คือพยานนะฮะ คลิปนี้คือพยานนะฮะ ว่าเขาคือแพ้นะฮะ ผมอ่อนให้สักขนาดนี้แล้วนะฮะ
แน่ใจนะว่าอ่อน
ครับ
ปุ๊บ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  อะไรหนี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 อ้าว
เห็นไหมฮะผมชนะอีกแล้วครับ
ตาย เอาใหม่แล้วล่ะแล้วผมอ่อนให้เฉยอ่ะ
ใช่อะครับ ผมว่าไม่จริงถอยไปดิอเล็ก
ใครหัวเราะ
อ่อนให้ใช่ไหมฮะโอเคฮะ
ไอ้เจ๊คุณโล
คุณอย่ามียาอีกนะฮะยาที่คุณเกินมานะฮะ
แม่งเอ้ย
โอ้โอ้อุตส่าห์อ่อนให้นะนั่นอุตส่าห์
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอเหมือนไม่ได้อ่อนให้เลยเนี่ยเหมือนเล่นจริงเลยนะฮะ
อุตส่าห์อ่อนให้อ้าวมา เล่นข้างล่างไว้เล่นข้างล่างมาเล่นข้างล่าง เล่นข้างล่าง มาลงมาเล่นข้างล่าง
แป๊บหนึ่งฮะ
กดกันนี่มันทำอะไรได้มันกันไม่ได้
ช่วยกันนะ ถ้าเป็น 1.9 ขึ้นก็จะเป็นการบล็อกนะฮะ
ไม่เห็นกันเลย อ้าวใครตุ้ยตูด
ไม่รู้ครับ
เอาตาย
ผมไม่รู้ครับตอนที่ผมแข่งกับคน ผมแข่งไม่ใช่เพื่อนผมเนี่ย
อะไรกันอ่ะตาย
ผมแพ้เขาครับ โอ้ my god
โอ้ my goodness
คุณครับผมอยู่ข้างล่างแล้วฮะ
อยู่ไหนฮะ นั่น
ผมอยู่กับคนที่ไม่มีผมเป็นคนดีฮะไม่มีใครตีผมเลย
ไฟ แน่ใจแล้วเมื่อกี้คืออะไรครับ
ไม่มีเสียงครับ นะฮะ ผมอยากได้สไปเดอร์แมนมากเลยครับคุณฟอลคอนฮะ คุณฟอลคอนฮะคุณฟอลคอนครับคุณฟอลคอนครับ
โอ้ ดีใช่ไหมดีใช่ไหม
คุณฟอลคอนครับสวัสดีครับ
หาดิโอ้ตรงนั้นเลยเหรอ
มีคนขึ้นมาผมจะตบเขาฮะ
โอ๊ยตาย ลงไปตายเองบ้า ตายตบใช่ไหม ตบใช่ไหม เอางี้ใช่ไหมปื้ม แน่ใจนะ
คำหยาบคลิปนี้ต้องน้อยฮะ
เกินร้อยเกินร้อย
มีเพียงไอแต่นิดน้อยแต่ให้ ห้ามต่อนะฮะ
โอ๊ยทำไรอะทำไรทำไรอะ
เดี๋ยวลิขสิท ธิ์ถามหาผมกลัวลิขสิทธิ์ถามหา
ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เราติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วฮะ
ลิขสิทธิ์อะไรครับ
มันลิขสิทธิ์ต้องแต่โมจังละ
พูดทำไมฮะ
โมจังโมจัง
ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะเรื่องนี้
พูดให้ติดลิขสิทธิ์
โมแจงนะฮะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ ผมสนับสนุนคือการซื้อไอดีแท้นะฮะ ผม
ผมซื้อดีแท้เหมือนกันซื้อ990อ่ะมาล่ะ
ไม่จริงฮะเขายังไม่ได้ซื้อนะฮะ
หรือ 900 ผมซื้อแล้ว
ผมเชื่อว่าต้องมีคนซื้อของเถื่อนมาฮะ
ของเถื่อนผมไม่ได้ซื้อของเถื่อน
ครับใช่อะครับผมอยู่ข้างบนแล้วผมก็ตายแล้วฮะ
อยู่ไหน
ปากตรงเลยปากตรงเลย
ไหนเห็นไหมใครก็ไม่เหนียม
จริง
ก้าวครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วนะฮะ
ไม่ยังไม่ปิด
ผม จะ4 ทุ่มอยู่แล้วนะครับ คุณไม่นอนเหรอครับ
โอเคงั้นเราก็ปิดคลิปส่งท้ายไฟกันลงมาข้างล่างอ่ะขึ้นไปข้างบนนั่นแหละข้างบนน่ะ
โอเค เดี๋ยวเราตีกันอยู่ข้างบนนะฮะ
ข้างบนสุดนะข้างบนสุด
อ้าว ไม่ตีกันอยู่ที่เดิมอีกแล้วเหรอ
ไม่ข้างบนสุดข้างบนสุด
ขึ้นไปยากเลยทีนี้
เอ้าตก
เขาถือซุปไว้เลยนี่
โอ๊ยโอ๊ยอุ้ยอะไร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 เออ
ตายใช่ไหม
ต้องคนตบตาย
อู้ผมตกอีกแล้วฮะ ก้าวครับผมว่าคุณผมกับคุณมาสู้กันข้างบนดีกว่า
โอ้ยผมถูกไล่ตีอ่ะไล่ตีถูกไล่ตีอ่ะมันไม่เห็นบล็อกเลยตายอ่ะ
แป๊บนึงฮะ มีคนท้าผมมานะฮะ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
อู้ถูกวีตบ
ใครให้คุณลงไปอีกแล้วฮะ ผมอยู่ข้างในแล้วฮะ ผมอยู่ในที่ VIP 11ฮะ
เดี๋ยวผมไปตบ
KFC KKP KFC
เสียงเขาเลยที่แอเรียกเขาร้อง
โอเคก้าวครับ มาปิดคลิปส่งท้ายดีกว่าครับ
อย่าเพิ่งเลย
ไป มา
มาครับก้าวครับ มาฮะ มาสิฮะ
เดินมาเดินมา
มาเดี๋ยวโอเค
อย่าเพิ่งเชิญมา
เอ้ากด F1 ทำไม3มาผมไม่มีการเลี้ยวนะ โอ้โหทุก เออตาย อ่ะฮะสำหรับ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
และอย่าลืม
ซูมนี่เอาซูม
กระทืบไลค์นะฮะ
และอย่าลืม sub
แนว
sub
แนว
sub
แนว
sub แนวผมด้วยนะ
ช่องฟอลคอนทีวีนะฮะ
ACON TV ฮะรู้เจอหรือเปล่า
ตามชื่อเขาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้แนวนี้ก็ได้นะ
ส่งลิงก์ข้างล่างให้ก็ได้
นี่ฮะ คนนี้นะ คนนี้นะฮะฟอลคอนทีวีคนนี้นะฮะ คนนี้นะฮะ นะฮะ ติดตามเขาด้วยนะฮะ
นี้ฮะ
คนที่ดูคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณครับ วิสาดเฟิร์สครับ
นั่นก็จบครับขอเสียลิขสิทธิ์หน่อยโมจัง
ไม่ครับอย่าพึ่งครับ ปื้มฮะปื้มหนึ่งนะฮะปื้มไปฟังก่อนนะฮะคุณดูคลิปนี้ผมรู้ครับ
เขาเกี่ยวอะไรด้วยครับ
ก็เขาติดตาม channel ผมนะครับทำไมล่ะครับ
มานานหรือยังครับ
ทำไมครับ
เมื่อกี้ผมตาย
ผมเนี่ยแหละตายครับ ซะที่ไหนล่ะผมชนะโอเค นะฮะขออนุญาตจบคลิปไปเท่านี้เก้า
บ๊ายบาย
จัดไป
ตัดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะ แป๊บนึงนะฮะ
ที่กูอ้วนชอบบัว
ก็ครับ เราจะออกแบบดีๆนะฮะคือการกดออกจากทอกนะฮะ3 2 1ครับไปครับ
อะไรครับ ทำไง บาย
ในวันเสาร์พวกเราจะลงคลิปวันพรุ่งนี้นะฮะ โอเค เราจะ ทุกวันศุกร์นะฮะ
พูดได้อีกแล้วแหละไปพอเลยแล้ว
ครับผมเราจะอัดทุกวันศุกร์นะฮะเดี๋ยววันเสาร์เราจะลงคลิปโอเคนะฮะ
แล้วลงทุกวันเสาร์นะครับแล้วเราก็ตายทุกครั้งครับเวลาลง
ครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืม subscribe
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง100ไลค์นะฮะ1ไลค์ก็ได้นะฮะเพราะศูนย์ไม่มีค่า
1 ล้านไลค์ก็ได้ครับไม่มีใครว่าครับ
ครับตามสบายฮะขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you
บาย
นอก วันนี้ผมยังอัดต่ออยู่นะฮะ
เหมาหลวงอ่ะ ใครชนะ
ไปสุดท้าย
ผมแพ้คุณฮะ ซะที่ไหนล่ะผมชนะคุณ
อีกแล้วเหรอ
ตบ อีกแล้วอ่ะคุณชนะผมหนึ่งรอบนะครับคุณชนะผมหนึ่งรอบนะฮะ
ชนะมัน ไป
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
ได้